Are you lonely? I can help.
สวัสดีคู่หู ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ PODS คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ปอนเนี่ยจะพาทุกคนนะครับไปดู interface ต่างๆของเกม เพราะว่ามีคู่หูหลายๆคนเนี่ยขอป๊อตมามากครับว่าเนี่ยอยากเห็น interface ของเกมหน่อยอ่ะเรามาเริ่มดูกัน อันนี้จะเป็น interface ด้านซ้ายมือสุดก็คือจะเป็นพวกหน้าช้อปปิ้งนะครับ ก็คือ หน้า feature เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าตอนนี้มี skin อะไรเข้ามาใหม่บ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้างก็ตามที่ป๊อตกดให้เห็นเลยครับ ซึ่งเนี่ยเราอะจะเห็นราคาแล้วใช่ไหมว่าราคา skin เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 725 คอนกับ พวก 990 หรือไม่ก็ 525 คือมันไม่แพงเลยเว้ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูนะว่าสกุลเงินเนี่ยมันคิดเป็นประมาณไหน ถัดมานะฮะจากหน้า feature จะเป็นหน้าแชมเปี้ยน หน้าแชมเปี้ยนเนี่ยก็จะบอกว่าเนี่ยในร้านค้าเนี่ยมีแชมเปี้ยนอะไรบ้างที่ให้เราซื้อนะ ซึ่งเราก็สามารถซื้อได้ใน 5,500 Blue Essence นะฮะ ก็คือเป็นเงินในเกมหรือว่าเราจะเติมซื้อก็ได้ในราคา 725 ซึ่งกูเดี๋ยวคอยดูนะว่า 725 เนี่ยมันตกแค่ประมาณ 200 บาทของไทยเองอะแชมเปี้ยนตัวละ 200 บาท ถ้าคู่หูไม่รีบคู่หูสามารถเก็บเงินในเกมซื้อเองได้ ถามจริงมีเกมไหนให้มากกว่านี้ไหมครับ คือแบบป๊อตเห็นแต่ละเกมแบบโหแชมเปี้ยนไม่ต่ำกว่าแบบจะเติมครั้งหนึ่งนี่เติมแบบ 500 อย่างเงี้ยถึงจะได้ตัวหนึ่งฮัลโหล ซึ่งเมื่อวานก็มีคู่หูใจดีหลายๆท่านนะครับ donate มาให้ป๊อตนะเพื่อให้ป๊อตเติมนะครับป๊อตก็เลยเติมแพ็ค 1,400 ไปนะครับ ก็ได้แชมเปี้ยนมา 6-7 ตัว <laughs> คือคุ้มมาก อยากได้อะไรเลือกอะไรอย่างนั้นอ่ะ ถัดจากหน้าแชมเปี้ยนก็จะเป็นหน้า skin อันนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านค้า skin นะครับว่า มันมี skin อะไรบ้างหน้าที่เราเนี่ยสนใจก็จะเป็นการโชว์ splash art นะ จริงๆ ถ้าเรากดคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะโชว์เป็นเหมือนแบบว่าภาพให้ดูว่าโมเดลมันเป็นประมาณอย่างไงนะ และ feature หน้าต่อไปก็คือร้านค้าเหรียญโปโล ไอเหรียญโปโลเนี่ยป๊อตยังไม่รู้นะครับว่าวิธีได้รับมันมาเนี่ยมันจะได้ประมาณไหน แต่ที่ป๊อตอ่านๆดูเขาบอกว่ามันจะได้จากพวก quest หรือพวกกิจกรรมต่างๆ ก็ไอเหรียญเนี้ยมันจะเอาไปแลกพวก ไอคอน emote ฟรีได้ ฟังก์ชันหน้าต่อไปจะเป็นพวกคอลเลกชันนะครับ ก็จะให้เราเห็นเลยว่าเนี่ยตอนเนี้ยมันมีแชมเปี้ยนอะไรบ้างแชมเปี้ยนฟรีประจำสัปดาห์อะไรบ้าง ก็เหมือนเป็นคล้ายๆหน้าที่บอกแชมเปี้ยนนะฮะ แล้วก็ skin เนี่ยเรามีอะไรแล้วบ้างเงี้ย การปรับแต่งของส่วนตัวเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเช่นเอฟเฟกต์เวลาตาย หรือไม่ก็เวลาที่เราเนี่ยสังหารฝ่ายตรงข้ามได้ หรือไม่ก็มันจะมีธงที่ประดับอยู่ใน map นะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยเราสามารถใช้พวกเหรียญโปโลเนี่ยในการแลกมันมาได้ ก็สวยฟิงชิงเกเดลดีฮะ ส่วนหน้าต่อไปจะเป็นหน้า emote นะครับ emote นี่ก็เราสามารถเติมซื้อก็ได้ครับ แล้วก็จะมี emote บางตัวที่เราจะได้รับมาจากร้านค้าโปโล โดยที่เราไม่ต้องเติมซื้อเลยเห็นปะ มาดูหน้าต่อไปหน้าต่อไปจะเป็นเหมือนการจัดชุดไอเทมครับเราเนี่ยจะสามารถเลือกจัดไอเทมของตัวละครได้ก็จะคล้ายๆกับเกมทั่วไปเลยว่าเนี่ยเราเนี่ยอยากจะเซตไอเทมเป็นประมาณไหนนะฮะเห็นว่าก็จะมีให้เราไอเทมกายภาพเวทมนต์ป้องกันรองเท้าอะไรเงี้ยหน้า2จะเป็น rune เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด4แบบนะครับทุกคนหรือว่า ไอเนี้ยถ้าคนที่เล่น RoV เนี่ยมันจะคล้ายๆกับพลังแฝงเพราะ RoV เขา inspire ไปเนาะ คือมันจะมี keystone ก็คือเป็น rune ใหญ่เราอันหนึ่งอีก3อันล่างนะครับจะเป็น rune รองที่จะเป็นเอฟเฟกต์เสริม rune ใหญ่เนี่ยพอได้ทำคลิปไปแล้วนะครับก็ไปย้อนๆดูกันได้นะว่าเอฟเฟกต์มันทำอะไรกันได้เนาะ แล้วเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องที่คนถามป๊อตกันมาเยอะมากๆนะครับว่าระบบ การจัดอันดับอะมีไหมพวกกระดงกระดานอะไรเงี้ยมีแน่นอนครับโดยเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะดูอันดับของเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคอลัมน์ของแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนนี้คือมันจะโชว์ว่าเนี่ยตอนเนี้ย การเล่น number one เนี่ยคือใครนะฮะหรือว่าแชมเปี้ยนตัวนี้ number one เนี่ยมันคือใครก็เหมาะกับคนที่อยากเป็น main ตัวนั้นและอยากโชว์ว่าเนี่ยเราคือโนหนึ่งนะ ฟังก์ชันต่อไปคือพวกคลังเก็บของครับก็จะเป็นพวกคลังเก็บของต่างๆอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษมากมายนะครับต่อไปจะเป็น quest นะครับทุกคน quest ในที่นี้คือจะช่วยในการ up level นะครับแล้วก็จะได้ของซึ่งมันจะมีแคปซูลสามแคปซูลเขียวน้ำเงินม่วงคู่เห็นไหมครับก็แต่ละแคปซูลเนี่ยมันจะให้ blue essence ก็คือให้เงิน เนี่ยอ๋อนี่ไงครับแล้วก็จะได้โปรโลคอนจากตรงนี้นี่แหละครับก็คือเป็นหีบรายสัปดาห์นั่นเองนะครับก็เราก็ทำไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับก็สัปดาห์หนึ่งก็ค่อนข้างจะได้ตังค์เยอะอยู่นะ แล้วต่อไปนะครับมันคือ Wild Rift Academy นะครับเป็นเหมือนแบบว่า โหมดฝึกเพื่อให้เราเนี่ยได้ skin ฟรีๆไปเลยซึ่งไอโหมดฝึกพวกนี้มันก็จะเป็น quest มาให้เช่นแบบว่าดันป้อม3ครั้งทำนู่นทำนี่ก็เป็นอะไรที่มันทำง่ายๆครับต่อไปคือหน้าโปรไฟล์นะครับทุกคนก็โปรไฟล์เนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยน ปรับแต่งไอคอนได้นะครับเป็นไอคอนในเกมแล้วก็จะมีพวกแบบว่าปรับแต่งกรอบนะครับเดี๋ยวปอจะเปลี่ยนให้ดูนะเดี๋ยวปอจะลองเปลี่ยนไอคอนในเกมเป็นเจ้าบูบับดูนะครับก็สวยดีนะครับก็น่ารักดีนะครับปอว่าอนาคตน่าจะมีการแจกไอคอนแน่นอนนะฮะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนพื้นหลังพื้นหลังในที่นี้คือเราก็สามารถตั้งพื้นหลังความเป็น main เราได้นะว่าเนี่ยตอนนี้เราเป็น main ตัวอะไรนะฮะเดี๋ยวปอจะลองเปลี่ยนเป็น อาริไม่ดีกว่านะฮะเอาเป็นยาสุโอะแล้วกันนะ <laughs> เนี่ยฮะก็จะเป็นการตกแต่งไอคอนของเรานะครับนอกจากนั้นนะครับในหน้าต่างของ feature profile เนี่ยเราสามารถมาดูตรงประวัติการแข่งขันได้ก็จะเห็นนะฮะว่าเราเนี่ยแพ้ชนะไปยังไง <laughs> แล้วก็ในประวัติการแข่งขันเนี่ยเราสามารถเข้าไปดู damage สูงสุด ที่เราทำในแต่ละเกมได้มาดูกันว่าเราเนี่ยจะเป็น the best ของเกมนั้นหรือเปล่านะฮะ ฟีเจอร์ถัดไปจะเป็นฟีเจอร์ที่บอกว่าตอนนี้ ID เนี้ยโปรไฟล์ของคนเนี้ยเขาเล่นตัวอะไรมากที่สุดอารมณ์เหมือนประมาณว่าเขาไป main ตัวไหนนั่นแหละเขาจะบอกว่าอัตราการเล่นเนี่ยมันกี่ครั้งแล้วแล้วก็อัตราการชนะเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็สามารถดูแบบเดี่ยวๆหรือว่าดูแบบกราฟแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อความดูง่ายเนาะ และอันถัดไปนะครับก็คืออารมณ์เหมือนแบบว่าบอก Kill Death Assist อะครับบอก KDA ของเรานะฮะอัตราการชนะเราเล่นมากี่เกมแล้วได้ MVP มากี่ครั้งทำ Pentakill ได้ไหม Triple Kill ได้ไหม Legendary แล้วไปกี่ครั้งอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะบอกแบบละเอียดยิบๆเลย ก็มาดูกันได้มาเช็คกันได้ หรือแบบใครบอกเอ้ยคนนี้ทำไมเขาเล่นแบบเก่งจังอะไปดูซิว่าเขาอัตราชนะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยและสำหรับใครที่เครื่องไม่แรงเครื่องไม่ไหวนะครับก็ต้องอยากรู้เรื่องฟังก์ชันการตั้งค่าแน่นอนนะครับการตั้งค่าเนี่ยจะเริ่มแบบทั่วไปก่อนเช่นแบบพวกการ pop-up ให้เพื่อนเชิญให้เพื่อน add อะไรอย่างงี้ได้หรือเปล่าอันนี้มีแน่นอนนะครับต่อไปจะเป็นด้านกราฟิกกราฟิกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะปรับอะไรตาม ปอจะเลื่อนให้ดูนะครับคู่หูก็ลองดูไปตามนี้ได้เลย ต่อไปพวกการควบคุมอย่างเงี้ยก็มีนะครับการ control ในเกมอยากให้มันมีอะไรปรับโจมตีตามอะไรก็ว่าไปนะครับหรือว่าความไวของการ pan กล้องกล้องขนาดเล็กอะไรเงี้ยมันปรับได้หมดเลยเว้ย Quick Chat ในที่นี้ก็คือเหมือนประมาณว่าแบบกดติ๊กว่าเนี่ยฉันกำลังจะไปเลนนี้นะอย่าเข้าต่อสู้อย่าพึ่งนะ ultimate ฉันยังไม่มาอารมณ์ประมาณนั้น นอกจากนั้นเราสามารถดูรายชื่อเพื่อนที่เราบล็อกได้ด้วยนะครับคู่หู แต่ตอนนี้ป๊อปไม่ได้บล็อกใครนะครับมันก็เลยไม่เห็น <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับกับการรีวิวพวก interface ต่างๆนะครับของเกม LOL Wild Rift นะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับหากคู่หูชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเพื่อให้กำลังใจ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากการในช่อง PODS ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะครับ แล้วอยากได้คลิปอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเพื่อบอก PODS ด้วยนะครับ ส่วนคลิปพวก gameplay การเล่นการออกของการใช้ skill อะไรอย่างนี้เดี๋ยว PODS จะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะ ช่วงนี้ขอทำความเข้าใจกับพวกไอเทมอะไรอย่างนี้ให้มากกว่านี้ก่อน ใครที่อยากรู้เรื่องไอเทมเข้าไปดูใน playlist ของ LOL Wild Rift ได้เลยนะครับ เพราะว่า PODS เนี่ยได้ทำการแปลไอเทมทั้งหมด 4 ประเภทไปหมดแล้ว แล้วก็เอามาเทียบกับ ROV ให้ดูนะว่าใครที่เคยเล่น ROV มาเนี่ยสามารถดูแล้วเข้าใจได้ทันทีเลยว่าไอเทมชิ้นนั้นมันคล้ายกับไอเทมชิ้นอะไรใน ROV จะได้ไม่ต้องไปทำความเข้าใจและงงกันในที่หลังนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่โอได้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบุย